ศัยธรรมเป็นเครื่องขัดเกลาเราให้เป็นคนดีคนดี รูปร่างกลางตัวนี้เกิดมาโดยหลักธรรมชาติแห่งกรรมท่านตกแต่งกรรมหมายถึงการกระทำกรรมดีกรรมชั่วคนทำดีทำชั่ว สัตว์ทำดีทำชั่วเป็นกรรมขึ้นมาในทางฝ่ายดีฝ่ายชั่วเสมอกันหมด ผู้ที่ทำกรรมดีขึ้นมาไปเกิดก็มีรูปสดสวยงดงาม มีความเสียสละมีจิตใจอันกว้างขวางไปที่ไหนไม่อดอยากขาดแคลน เพราะเป็นผู้มีจิตใจอันกว้างขวางเบิกทาง ก้าวเดินของตัวเองไปโดยลำดับลำดาจะเกิดแม้ในภพเป็นสัตว์ก็เป็นสัตว์ที่มีจิตใจกว้างขวางมีความสุขความเจริญยิ่งดีกว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นบริษัทบริวาร ส่วนมากท่าน มักจะพูดถึงว่าผู้มีความดีงามแล้วเราไม่ค่อยไปเกิดเป็นสัตว์ หากมี พลัดถูกันบ้างแต่เพียงเล็กน้อยแล้วก็พลิกตัวได้กลับขึ้นมานี้มีนิดหน่อย แต่ส่วนมากที่เป็นพื้นฐานแห่งการยอมรับกันก็คือว่า ผู้ทำความดีความดี เช่นอย่างผู้มีการให้ทานมีความรักใคร่ใฝ่ใจในการทำบุญให้ทานเสียสละ ทั่วทั่วไปทั้งสัตว์ทั้งบุคคลทั้งผู้มีบุญมีคุณทั้งบูชาคุณท่านผู้เลิศเลย เหล่านี้กลายมาเป็นกุศลหนุนจิตใจของเรา เวลาไปเกิดก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทวดาอินทร์พรหมแม้จะมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เป็นมนุษย์ที่มีรูปสดสวยงดงามไม่ขัดสนจนใจในทรัพย์สมบัติเงินทอง นี่คืออำนาจแห่งการให้ทาน มีความราบรื่นไปทุกการสถานที่เวล่ำเวลาทุกกำเนิดที่เกิดใด สถานที่ใดมักจะเป็นกำเนิดของผู้มีบุญกันทั้งนั้น การรักษาศีลก็เหมือนกันศีลกับทานเป็นเครื่องกลมกลืนกันไป เป็นเครื่องกล่อมให้บุคหรือหล่อหลอมให้บุคคลผู้มีทานมีศีลนั้นมีรูปร่างกลางตัวสดสวยงดงามมองดูแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสถ้าเป็นผู้ชายก็ผู้หญิงตอม ถ้าเป็นผู้หญิงก็ผู้ชายตอมเพราะอะไรจึงตอม ผู้หญิงมีทั่วโลกผู้ชายมีทั่วโลกทำไมไม่ไปตอม มาหาตอมอะไรกับคนคนนี้หญิงคนนี้ชายคนนี้นี่เพราะเขามีเสน่ห์ เขามีการทำบุญให้ทานหล่อหลอมกายวาจาใจของเขา ประพฤติปฏิบัติตัวด้วยคุณงามความดีตลอดไปเมื่อหล่อหลอมไปด้วยคุณงามความดีหนักเข้าหนักเข้าถึงกาลเวลาที่พลัดพรากจากไปตาย แล้วกลับมาเกิดในชาติใดภพใด จะเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่สวยงามจิตใจมีความกว้างขวางเฉลี่ยเผื่อแผ่ไปที่ไหนคนรักคนชอบ เขาเคารพสักการะบูชาแท้แม้เป็นเด็กก็น่ารักนี่ คนมีศีลมีทาน คนมีการภาวนาจิตใจมักมีความรอบคอบเป็นอย่างน้อย มีใจเฉลียวฉลาดแล้วก็มาประดับตัวเองให้ ประพฤติปฏิบัติตัวด้วยกายวาจาใจด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามทำอะไรไม่ค่อยบกพร่อง เพราะปัญญา เป็นเครื่องไกล่กรองเกิดขึ้นจากศีลและภาวนา นั่นแหละทำเป็นเครื่องกล่อมสัตว์โลกให้เป็นคนดีถ้ารูปร่างก็ให้มีรูปร่างอันดีงามทั้งหญิงทั้งชาย การแสดงออกก็ไพเราะเพราะพริ้งด้วยเหตุด้วยผลด้วยอรรถด้วยธรรม ไม่กระแทกแดกดังด้วยอำนาจแห่งโทสะที่หาเหตุผลไม่ได้นี่ แล้วความรอบคอบทุกอย่างขึ้นอยู่กับเรื่องภาวนา เนี่ยคนมีศีลมีธรรมอยู่ในใจมักจะใคร่ครวญพินิจพิจารณาถึงรายได้รายเสียของตน วันหนึ่งวันหนึ่งเราได้ทำประโยชน์อะไรบ้างแก่โลกแก่ตัวของเรา ได้พินิจพิจารณาเสมอถ้าเป็นทำการทำความเสียหาย ก็พยายามดัดแปลงแก้ไขความประพฤติของตนเหล่านั้นเสีย กลายเป็นคนดีประพฤติแต่ความดีงามขึ้นมาไปที่ไหนคนก็รักชอบใจ เคารพบูชาไม่เหมือนอันธพาล ที่สันดานเลวเลวร้ายไปที่ไหนไม่มีใครอยากพบค้าสมาคม หมู่เพื่อนแต่กระจัดกระจายเพราะความดีไม่มีติดตัว นี่คนมีธรรมกับคนไม่มีธรรมต่างกันอย่างนี้ วันนี้ได้พูดถึงเรื่องการให้ทานการรักษาศีลย่อๆ ให้แก่พี่น้องทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วนำไปปฏิบัติ ที่สำคัญที่สุดก็คือการอบรมจิตใจ ให้มีความสงบเย็นนั่นแหละเป็นจุดหมายแห่งพุทธศาสนาหรือเป็นแก่นแห่งพระพุทธศาสนาโดยแท้ เราจะได้ประสบพบเห็นความสำราญบานใจ ความ <coughs> สงบร่มเย็นความแปลกประหลาดและอัศจรรย์ภายในจิตใจของเราผู้บำเพ็ญเสียเอง ไม่ต้องไปถามคนนั้นคนนี้เช่นถามว่าสวรรค์อยู่ที่ไหน พรหมโลกอยู่ที่ไหนนิพพานอยู่ที่ไหน ก็ก็ตามย่อมจะเริ่มทราบขึ้นภายในจิตใจของผู้มีจิตตภาวนา เวลาภาวนาเบื้องต้นก็มีแต่ความสงบภายในจิตใจ เย็นภายในจิตใจขั้นต่อมาก็กระจายกระแสแห่งความสว่างกระจ่างแจ้งออกไปให้มองเห็นสิ่งภายนอกจากตัวไปโดยลำดับกว้างขวางลึกซึ้งออกไป สุดท้ายคำว่าบาปว่าบุญคำว่าเปรตว่าผี คำว่าสัตว์นรกอเวจีก็ไม่พ้นที่จิตดวงนี้จะสัมผัสสัมพันธ์และเจอจนได้ในสิ่งเหล่านั้น เพราะจิตใจมีความสว่างไสวมองเห็นได้ไกลมากทีเดียว ไม่มีขอบเขตญาณวิถีอย่างทราบไปถึงไหนสัตว์อยู่ที่ไหนดีชั่ว ประการใดบ้างเห็นไปหมดเห็นไปหมดนี่คือพยานอย่างทราบ ของนักภาวนา มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานพระพุทธเจ้าเอะเป็นพระองค์แรก ที่ทรงทราบเรื่องสัตว์ทั้งหลายได้เป็นอย่างดีทุกเพศทุกภูมิ รองจากนั้นก็เป็นสาวกทั้งหลายที่มีความเชี่ยวชาญเต็มกำลังวาสนาของตนก็ทราบได้แล้วนำมาสั่งสอนสัตว์โลกให้ละในสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายอันเป็นแนวทางให้เป็นความชั่วช้าลามกเช่นเป็นเปรตเป็นผีตกนรกอเวจีเป็นต้น ให้ละความชั่วช้าลามกนั้นแล้วบำเพ็ญคุณงามความดีเพื่อจะไปตามวิถีทางที่ถูกต้องดีงาม คือไปทางสวรรค์ สวรรค์หกชั้น ตั้งแต่จาตุมขึ้นไปถึงปรนิมมิตวสาวดี สวรรค์หกชั้นนี้สำหรับคนบุญ มีกุศลศีลทานประจำใจ ตายแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนั้นๆ ตามความสามารถวาสนาของตนที่มีมากน้อย ถ้าวาสนาเป็นพื้นแห่งสวรรค์ก็ขึ้นสวรรค์ชั้นจาตุมนี้ก่อน จากนั้นก็ลำดับขึ้นไปถึง <coughs> ดาวดึงส์อำนาจวาสนาต่างกัน เลื่อนขึ้นไปเป็นชั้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 น และขึ้นสู่พรหมโลก สิบหกชั้น นี่ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลศีลทานของเรา เราจะได้ครองสมบัติทิพย์ทั้งหลายบนสวรรค์ เราได้ยินแต่ตำรับตำราว่า ท่านเป็นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหม อยู่สวรรค์ชั้นนั้นๆเราก็ก็มีสิทธิที่จะบำเพ็ญตัวให้ไปในสถานที่เช่นนั้นๆได้เหมือนกัน กับคนอื่นหรือเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายอื่นๆนั่นแหละ เพราะทางสายเดินไปเพื่อความเป็นเช่นนั้น เกิดขึ้นจากการสร้างความดีของเรามากน้อย การให้ทานการรักษาศีล การเจริญเมตตาภาวนาการรักษาตัวด้วยความมีศีลและไม่เบียดเบียนทำลายผู้อื่นผู้ใด ให้ได้รับความกระทบกระเทือนเสียหายเป็นผู้มีปกติดีงามทางกายวาจาใจ ไม่กระทบคนอื่นตัวเองก็เป็นสุขเหล่านี้แหละเป็นเครื่องหนุนให้เรา ได้ไปเกิดสถานที่ดีคติที่เหมาะสมเป็นลำดับลำดาไป